สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กาพี่น้องจ๋าผู้ใดมักแนวทางของคลิปเลี้ยวเนาะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดถิ่นเว้าหลายๆอย่างทางช่องยายไพศรีมีสิริได้เลยเนาะค่ะยายไพศรีมีสิริพี่น้องค่ะทาง Facebook โดยเฉพาะยายไพศรีเลยพี่น้องกดติดตามได้เนาะค่ะ ทาง Facebook ยายไพศรีมีชื่อว่าไพศรีมีสิริเนาะพี่น้องไปกดติดตามให้ยายไพศรียายไพนำเด้อจ้าพี่น้องอันนี้คือ Facebook กิ่งของยายไพเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าหลายยายห้างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทะเลกไปเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดปิยะแผนเนาะค่ะเลขเด่นงวดนี้มาดูค่ะลืมบอกพี่น้องยายไพ่ให้นกจับให้วังหันตำลาวเพิ่นให้07ค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางของเลขเด่นแอดปิยะงวดนี้คือ3กับ7เพิ่นเน้น3เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า ชุดเด่นอยู่ที่ ชุดเต็มเพิ่น37 36 32 35และ38ชุดพิเศษมี2คู่พี่น้องค่ะ37กับ36สำหรับแนวทางงวดนี้เนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดปิยะแผนงวดนี้เพิ่นมาเร็วเด้อพี่น้อง งวดนี้แอดปิยะมาเร็วเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นแนวทางร้อยบนร้อยบนแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้าร้อยบน เพิ่นบอกว่า0124มาตัวใดตัวหนึ่งแนวทางร้อยบนแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้ะสำหรับผู้ใดมักแอดกัปตันกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดอยากเห็นหน้ายายไพ่เนาะพี่น้องเนาะทาง แฟนเพจยายไพศรีชาแนลเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ทาง Facebook ยายไพศรีไพศรีมีศิริเนาะพี่น้องเห็นหน้ายายไพ่แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ยายไพ่จะทำคลิปเลี้ยวลงทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้กำลังใจยายไพ่ได้เนาะพี่น้องเนาะฝากแน่ได้จ้าพี่น้องจ๋า50,000 กว่าคนอยู่ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งแนวทางของแอดระเด่นเนาะจ้ะ เลขตารางเพิ่น2ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่าง มาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง บนเพิ่นเด่นอยู่ที่พี่น้องคันขีดเป็นจุดๆๆบอกเด้อยายไพสิบ่ขีดให้เบิ่งแต่ว่าอยากให้อ่านให้เบิ่งเนาะจ้ะข้างเทิงเพิ่นเด่น6กับ7เนาะจ้ะ3ตัวเน้นคือ468 460 470ตัวรองคือ951และ950 2ตัวเด่นบนคือ68 60และ70ตัวรองคือ51กับ50ข้างล่างเด่น4และ5เนาะจ้ะ50 40ตัวเด่น57 37ตัวรอง52ก็เป็นตัวเน้นนะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทาง3ตัวบน2ตัวบนแนวทางของแอลเดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมากัดจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อ3ตัวบนงวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้จับให้เพิ่นเข่า503เข่าโตดว่าซั่นค่ะพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้3ตัวตรงพี่น้องจ๋าเขียนไว้มีอยู่แค่6ชุด478 470 458 450 448และ440พี่น้องอันนี้คือ3ตัวบน งวดที่แล้วเข่าโตดเนาะพี่น้องจากแนวทางของบ่าวไทยหย่อเนาะค่ะพี่น้องขั้นมากะแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะค่ะ ฝาก เฟซยายไพ่น้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะทำคลิปเรียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะทำคลิปเรียวทำกับเขาสารพัดสุอยางเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามไปเด้อจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เพิ่นซื้อว่าการบ่พี่น้องคันอ่านซื้อผิดขอโทษเด้อจ้าเพิ่นบอกว่าล่างชุดตัดเน้นมาแล้ว73 83 50และ90ล่อง69ว่าซั่นพี่น้องเอามักจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโดนเติบแล้วพี่น้องยายไพ่บ่ได้เอาแนวทางของแม่น้ำหนึ่งมาเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะแม่น้ำหนึ่งให้มางวดนี้ว่าซั่นพี่น้องโดนค่ะแล้วเนาะบ่ได้เอามาลงให้เนาะ927 925 975 257 2ตัวอยู่ที่92 95 97 25 27และ57จากแนวทางแม่น้ำหนึ่งว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นเอาแนวทางแบ่งปันจ้าเพี้ยนเพี้ยนว่าซั่นพี่น้อง10ล่างกับแนวทาง เด่นล่างรูปพระจันทร์เนาะพี่น้องเอามาจับมัดร่วมกัน พี่น้องอยากสิบอกให้ฟังเนาะ แบ่งปันเพี้ยนเพี้ยนเนี่ย เพิ่นให้มา2โตเนาะพี่น้อง10ล่าง0กับ2ฟังอย่าไปสีเว้าเด้อพี่น้องแค่เป็นแนวทางแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้อง เลข2แอดเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยไปติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเพิ่นให้มา07กับ27เหลือ07เม็ดเดียวเน้นๆพี่น้องจ้าจวดจัด27ติดไว้นำกันกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าทิมเบิดเด้อค่ะเด้อกันเนาะค่ะเนาะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เลขสูตรนี่เพิ่นเขาดีได้พี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นดึงมา3กับ0เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นดึงมา2ตัวพี่น้องจ้า เพิ่นดึงมา1กับ0แล้วก็3เอามาจับมัดพี่น้องจ้า13และ30 13และ03เนาะจ้ะเอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะเนาะลองเบิ่งค่ะงวดกันงวดพุ่น05กับ09เนาะจ้ะงวดที่แล้ว30ตัวเดียวงวดนี้13กับ03พี่น้องจ๋าอย่าทิม03เป็นไปได้แต่ว่า13ถึกใจยายไพ่แล้วล่ะพี่น้องงวดนี้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมิดพี่น้อง10หน่วยข้างเทิงแอดมิดบอกว่า2 3 4 5บ่มาหลัก10กะมาหลักหน่วยแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแลนลางสบาแก้วสูตรของแอดเคอีเนาะค่ะงวดที่แล้ว2กับ8มา2เนาะจ้าเนาะ งวดนี้0กับ6พี่น้องจ้ามาตัวไหนระหว่าง0กับ6 0มาแห้งก็6พี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่า0สิมาบ่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิงเด่นบนล่างตัวเดียวเพิ่นมีหลายสูตรเด้อพี่น้องอันนี้เด่นบนล่างตัวเดียวอยู่ที่4เนาะค่ะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งเพิ่นบอกว่าร้อยบนร้อยบนกับ3อีกสูตรหนึ่ง เพิ่นบอกว่า ร้อยบนชน2สูตร2สูตรชนกันอยู่ที่3หลักร้อยพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรแต่ว่าเพิ่นบอกว่าวิ่งบนล่างตัวเดียวอยู่ที่4แนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะพี่น้องเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ลั่นบนแนวทางของ SKE งวดนี้เด่น3ล่อง2เด่น3ล่อง2 4 3หรือ5 3เนาะพี่น้องเนาะ4 3 5 3เพราะว่า5ก็มาแรง4ก็มาแรงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ3กับ2ตัวใดสิมาจากแนวทาง เด่นบน SKE เนาะค่ะลันบนเนาะค่ะเนาะลันบน SKE เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดฟังฟางเข้าฟางแอดฟังฟางเข้าฟางกับเขาดีได้พี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่น7และ5 71 73 75เน้นๆก็70ก็50 470และ450แอดฟังฟางเข้าฟางเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอัน เพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง ยายไพไปพ้อ เพิ่นเป็นลายมือเขียนเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 702 เพิ่นถ่ายหัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ 702 หรือเป็น 207 ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ น่าจะเป็นแนวทางของพระอาจารย์ว่าใดก็บ่รู้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับ 10 หน่วยบน ดับเฉพาะหลักหน่วยเด้พี่น้องเนี่ย ไม่ใช่ 10 หน่วยเนาะ ดับเฉพาะหลักหน่วยบนแนวทางของแอดโซยุ งวดที่แล้วดับ 8 มา 530 หลักหน่วยมา 0 เนาะค่ะ เอาอยู่เนาะจ้าเนาะ งวดนี้ดับ 0 หลักหน่วยอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ แนวทางเทิงเด้อพี่น้อง ดับหน่วยบนเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางเลขดับแอดโซยุเนาะค่ะ เอาคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นชื่อว่าทิดตู่ว่าซั่นพี่น้อง ครั้งแรกเนาะค่ะ ที่ไปพ้อก็เลยเอามาให้เบิ่ง ผู้ใดเคยเห็นแนวทางทิดตู่แคปหน้าจอเลย แต่ว่ายายไพบ่ได้อ่านให้เนาะจ้าเนาะ เลขเพิ่นเติบหนึ่ง แต่เพิ่นเน้นแต่ 73 กับ 93 เนาะค่ะ ตัวอื่นแคปหน้าจอเลยจ้ะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่น เด่นบนเนาะจ้ะ เด่นบนงวดที่แล้ว เพิ่นบอกว่ามาให้ 4 กับ 5 ให้ 4 กับ 5 มา 5 หลักร้อยเนาะจ้ะ งวดนี้ 4 กับ 5 เหมือนเดิม ตัวไหนจะมา อุ้ย เหมือนเลขวิ่งยายไพเลยพี่น้อง เหมือนเลขวิ่งยายไพเลยเนาะ 4 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่งแนวทางเทิงเนาะค่ะ เอาว่าไปตามสูตรพี่น้อง คันมักกะจวดจาดนำเพิ่นโลดเนาะค่ะ อันนี้สูตรนี้เข้าดีเด้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายโดยแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะ แต่ว่ายายไพบ่รู้ดอกว่าเพิ่นเป็นชื่อของผู้ใดเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 503 งวดนี้พี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ ยายไพกะขอขอบคุณทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ยายไพสีขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตำลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า